ไพ่ความรักอีกรูปแบบหนึ่งค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมอคนนี้มีแต่คุยเรื่องแต่เรื่องของความรักค่ะนะคะความรักค่ะนะคะเป็นไพ่ความรักแบบวิตกกังวลค่ะ นะเป็นไพ่ความรักอาจจะเป็นความรักแบบไม่มั่นใจค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างอ่อนแอนิดนึงค่ะอ่อนแอในเรื่องของความรักนิดนึงค่ะนะคะเป็นไพ่อ่อนแอที่เรารักเขามากค่ะนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะเป็นวิตกกังวลคิดถึงเขาเหงาเศร้านะคะไพ่ขึ้นมานะนะคะก็ไพ่ขึ้นมาเขาก็เป็นคนที่นะเขาก็มาหานะคะแต่เขาไม่ได้มาบ่อยนะแล้วเขาก็นานๆมาทีหนึ่งสองอาทิตย์มาทีหนึ่งหรืออย่างนั้นก็ อ่าสี่ห้าวันมาทีหนึ่งค่ะนะคะแต่รักไหมเขาก็รักอยู่ค่ะนะไพ่เขาก็รักอยู่แต่เขาก็เป็นวิตกกังวลค่ะนะว่าไพ่ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่มีเขาคนเดียวนะเน้นๆก็อาจจะเป็นผู้ชายค่ะนะคะนะเน้นๆผู้ชายเพราะว่าผู้ชายเนี่ยนะคะมีอะไรที่ปิดปิดบังบังไม่เคยบอกเลยค่ะนะคะว่าอ่ามีแฟนหรือยังอยู่ยังไงยังไงแต่ก็มาหาค่ะมาหาอยู่ตลอดเวลาไพ่ก็เลยเป็นไพ่ความรักแบบวิตกกังวลค่ะนะเป็นไพ่ความรักแบบเลื่อนลอยวิตกกังวลนะสองวันสามวันโผล่มาทีนึงนะคะไพ่ความรักแบบนี้แต่ก็มาหาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่รู้เลยนะคะว่าเขานะคะเป็นยังไงอะไรยังไงเขาไม่เคยบอกเลยค่ะนะคะเขาจะปิดบังเราเราไว้ตลอดนะเรื่องของส่วนตัวเขาไม่รู้เลยค่ะแล้วผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างง่ายๆไม่เรื่องมากค่ะนะคะเวลามาเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะเขาก็รักอยู่นะคะรักก็รักพอสมควรให้อยู่ให้กินเลี้ยงดูพอประมาณแต่ผู้หญิงเนี่ยก็รู้สึกว่ารักเขามากเลยเป็นไพ่วิตกกังวลค่ะนะคะก็เลยทุกข์ใจนิดหนึ่งค่ะนะคะนะคนไหนนะคะนะที่ผ่านคลิปนี้มาผ่านคลิปนี้เข้ามามาเจอไม่ต้องวิตกกังวลนะไพ่ขึ้นมาถึงเขาจะเป็นยังไงนะคะผู้ชายคนนี้เขาก็รักเราอยู่บางครั้งเขาอาจจะไม่มีเราคนเดียวก็ได้ค่ะแต่เขายังไม่ได้แต่งงานกับใครเขายังไม่ได้เอาใครเป็นแน่นอนค่ะไพ่ใบไพ่ขึ้นมาในชุดนี้นะนะคะหนูยังมีโอกาสเรายังมีโอกาสที่เราจะมีสิทธิ์เป็นที่หนึ่งได้อยู่ค่ะนะคะเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้เอาใครเป็นที่แน่นอนค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเขาก็ยังรักสนุกอยู่ค่ะนะแต่เป็นไพ่ที่ดีคือเขาไม่ได้เอาเปรียบเราค่ะไพ่ขึ้นมานะนะคะก็เป็นไพ่ที่ดีค่ะสำหรับไพ่หนุ่มสาวนะไพ่หนุ่มสาวที่เขาคบกันอยู่รักกันอยู่ค่ะเขาก็จะมาหากัน เรื่อยๆ แต่เป็นความรักแบบปิดๆบังๆ เป็นความรักที่นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้เรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งเลยค่ะนะคะ ไพ่ลักษณะอย่างนี้ขึ้นมานะ แต่เป็นไพ่ความรักที่ดีค่ะนะคะ ก็ขอให้เข้มแข็งสักนิดหนึ่งก็แล้วกันค่ะนะคะ ใครที่เป็นผู้หญิงเข้มแข็งให้มากขึ้น และก็รักตัวเองให้มากขึ้นค่ะนะคะ ก็อย่าไปรักเขามากจนเกินไป เอาพอดีพอดีค่ะ แต่ก็ไม่ได้เสียหายนะ แต่ถามว่าดีไหมก็ดี แต่เราน่ะไปรักเขามากจนเกินไป เลยทำให้เราทุกข์ เลยเป็นความรักแบบความรักที่ทุกข์ และเป็นความรักที่เป็นวิตกกังวลค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ ก็ขอให้เข้มแข็งก็แล้วกันค่ะนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะ อย่ารักมากจนเกินไปค่ะ ให้รักตัวเองค่ะ